อ่ะสวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอย วี ไอ พี ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง ครับ
ห้าสี่
อันนี้ก็รับโชคมันมานสุผู้ทุกคนกัน
สี่สอง
มาเบิ่งเลขแม่ย่าครับมื้อนี้เมื่อวานก็เข้าให้เพิ่น
ไผมาเปิดเพลงผู้พยาบาลบ่
อืม
หกเนาะแฮ่เห็นแหละหกแปดอ้าวศูนย์หกก็บ่ใส่เลยเลขมันตกศูนย์หกบ่ใส่ดอกไม่เอาหลัก ใส่ศูนย์หาไหม
บ่มี อืม เจ้าคือบ่เขียนจ้ะเขียนใส่
ศูนย์หกกับอันนี้นะแม่บ่มีกับสิบเก้าเด้อสิบเก้าสี่ห้าสี่แปดแปดสองไก่ก็หก วันสี่สองแปดสอง
ตามแถวเกณฑ์ครับหกตัวสี่เป่า อ่ามาเบิ่งแถวแรกครับมีสองตัวเด้อมีสี่สอง กับแปดสองแถวสองครับแถวกลาง มีสามตัวครับมีหกสี่ห้าสี่ หกห้าครับ แถวสุดท้ายครับมีตัวเดียวครับมีหกหนึ่ง เลขวิ่งเพิ่นก็มีแปดกับหก เอากดไลค์กดติดตามช่องแม่ย่าพารวยครับ โชคโชคมานสุขสุขคน รับโชคกันทั่วหน้าร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเบิดครอบครัวครับ คลิปนี้สวัสดีครับ